สนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีความกว้าง 94 เมตร ยาว 86 เมตร จะมีพื้นที่เท่าใด ข้อนี้เป็นเรื่องการแปลงหน่วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาหาพื้นที่ของสนามหญ้าก่อน สนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราก็ใช้สูตรหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งมีสูตรอยู่ว่า พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับกว้างคูณยาว เรานำด้านกว้างกับด้านยาวมาคูณกัน ได้ 8,084 ตารางเมตร หลังจากนั้นเราก็แปลงหน่วยเมตริกให้เป็นหน่วยไทย ซึ่งเราแปลงตารางเมตรให้เป็นตารางวา 4 ตารางเมตรเท่ากับ 1 ตารางวา ดังนั้น 8,084 ตารางเมตรเนี่ยก็จะเท่ากับ 8,084 ส่วน 4 ตารางวา ซึ่งเท่ากับ 2,021 ตารางวา หลังจากนั้นเราแปลงตารางวาให้เป็นไร่ 1 ไร่เท่ากับ 400 ตารางวา ดังนั้น 2,021 ตารางวา ก็จะเท่ากับ 2,021 ส่วน 400 ไร่ ซึ่งผลหารเท่ากับ 5 ดังนั้น พื้นที่ของสนามแห่งนี้จะมีพื้นที่ 5 ไร่กับ 21 ตารางวา ตอบข้อคอควายนะครับ